อยากรู้วิธีการจะจีบสาวยังไงให้ได้แอมแบบ 100% ไหมครับ ที่ถ้าอยากรู้เนี่ยเราต้องมาฟังวิธีการล่อสาวของคาสโนวาระดับเทพคนนี้ดูครับ ปาซุสจอมเซียนฮะ ราชันแห่งเทพกรีกผู้ที่วันๆไม่ทำอะไรฮะหนีเมียลงไปหาสาวบนท้องโลกอย่างเดียว แต่บางทีก็มีหนีไปหาหนุ่มๆด้วยนะถ้าป๋าแกเกิดใจเกเรหน่อย เอาเป็นว่าเราไปดูกันดีกว่าครับว่าป๋าแกเนี่ย ใช้วิธีไหนและเราจะสามารถดัดแปลงไปแอบจีบสาวที่เราชอบได้อยู่หรือเปล่ากับรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary นะครับที่ก็ขอเริ่มจากวิธีการง่ายๆที่หลายคนน่าจะเข้าใจไม่ยากดีกว่า นั่นก็คือการทำตัวให้ล่ำๆขาวๆเข้าไว้ครับเดี๋ยวสาวจะหันมาสนใจเอง โดยเรื่องนี้นะครับจะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับเจ้าหญิงคนหนึ่งครับมีชื่อว่ายูโรปาซึ่งเธอเนี่ยก็จะเป็นสาวที่สวยงามจับใจมากเลย แล้วก็จะเป็นคนหัวแข็งครับไม่ยอมตกเป็นของใครง่ายๆ ซึ่งปาซุสนะครับก็ได้ใช้วิธีดูว่าเธอเนี่ยสนใจอะไรโดยการไปไถใน IG ของเธอครับแล้วก็พบว่าแม่นางยูโรปาเนี่ยเป็นคนที่ชอบอะไรที่ใหญ่ๆล่ำๆ นอกจากนั้นนะครับเธอก็ยังเป็นหญิงสาวที่มีจิตเมตตาชอบไปเดินเล่นยังชายหาดกับบริวารอะไรของพ่อที่เขาเป็นพระราชาของเขานะครับอยู่ปาซุสก็เลยคิดว่านั่นแหละไอตอนที่เธอไปเดินเล่นนี่แหละมันคือเวลาที่เหมาะเหม็งที่สุดในการที่จะไปโชว์ตัวกับแม่นางละแต่ทว่าติดที่พ่อของเธอที่เป็นพระราชาเนี่ยสิที่ว่ากันว่ามีนิสัยที่ดุแง่นะฮะถ้าหากซุดลงไปเนี่ยพ่อของนางก็คงจะโกรธแน่เลย ดังนั้นนะครับปาซุสก็เลยได้ทำการ summon ลูกชายของตนเองมาคนหนึ่งครับซึ่งก็เป็นเทพเฮอร์มิสเทพแห่งโจรแล้วก็ความกระล่อนบอกเฮ้ยลูกพ่ออยากได้หญิงคนนี้เนี่ยลูกจะช่วยอะไรพ่อหน่อยได้ไหมเฮอร์มิสก็แบบได้สิฮะพ่อจะให้ช่วยเลยเหรอ ลูกไปทำยังไงก็ได้ให้ไอ้องค์ราชาที่เป็นพ่อของนางคนนี้เนี่ยหายไปที่อื่นทีแล้วเดี๋ยวป๋าจะลงไปหาสาวๆซะหน่อยนะได้ไหมเฮอร์มิสก็แบบได้สิครับพ่อเรื่องแบบนี้เนี่ยขี้ๆแล้วด้วยความที่เฮอร์มิสแกเป็นคนกระล่อนนะครับแกก็ลงไปต้อนฝูงสัตว์ของพระราชาที่กำลังเดินป่าตรงนั้นนะครับให้กระเจิงเลยทำให้ทั้งพระราชาแล้วก็ทหารที่มาร่วมในขบวนเสด็จนั้นนะครับต้องวิ่งกันวุ่นวายเลยไปต้อนล่าฝูงสัตว์มาส่งผลให้พวกสาวๆรวมถึงแม่นางยูโรปาลูกสาวกษัตริย์นะครับอยู่ตามลำพังด้วยครับซึ่งเมื่ออยู่รอพ่อแบบนี้เฉยๆก็ไม่รู้จะทำยังไงไงเห็นข้างๆมันมีชายหาดใช่ไหมก็เลยชวนเพื่อนสาวว่าเราไปเล่นทะเลกันเถอะก็เดินเข้าไปที่ทะเลนั่นนะครับ และก็เป็นเวลานี้เองแหละครับที่ป๋าซุสนะครับได้กลายร่างลงมาเป็นอะไรที่ล่ำๆขาวๆใหญ่ๆให้นางได้ประทับใจครับก็คือกลายร่างเป็นโคเผือกนั่นเองกล้ามตรงเปี้ยเลยมาป่องพองต่อหน้าสาวทั้งหมดครับที่พอผู้หญิงเห็นปุ๊บเนี่ยก็กรี๊ดกราดกันใหญ่แบบล่ำมากล่ำมากโดนใจฉันเลยก็วิ่งเข้าไปเล่นไปคลอเคลียอยู่กับวัวเผือกตัวนั้นครับพลางพูดขึ้นมาว่านี่มันคงจะดีนะถ้าหากฉันได้ขึ้นไปขี่บนหลังวัวซึ่งเมื่อวัวซุสได้ยินแบบนี้นะครับก็เลยก้มหน้าให้เจ้าหญิงเนี่ยได้ขึ้นไปขี่เลยหลังจากนั้นนะครับก็วิ่งวนเล่นไปอยู่สักพักจนกระทั่งแม่นางยูโรป้าเนี่ยตายใจครับ วัวเผือกซุสนะครับก็ค่อยๆได้วิ่งลงน้ำวิ่งลงน้ำไปแล้วจากนั้นก็ว่ายน้ำพุ่งหนีไปเลยครับซึ่งแม่นางยูโรป้ากว่าจะนึกอีกทีว่าเฮ้ยตัวเองกลับไม่ได้แล้วเนี่ยก็ไม่สามารถปล่อยลงจากหลังวัวได้แล้วครับเพราะว่าตอนนี้มันทะเลลึกมากปล่อยไปเธอก็จมใช่ไหมก็เลยกำขาวัวครับแล้วก็โต้คลื่นไปตามที่วัวจะพาไปนั่นแหละครับซึ่งมันก็ล่องทะเลอยู่ประมาณ3วัน3คืนนะครับก่อนที่เจ้าวัวนี้เนี่ยจะมาจอดลงที่เกาะแห่งหนึ่งซึ่งเป็นเกาะร้างครับเสร็จแล้วป๋าซุสก็เผยร่างที่แท้จริงออกมาเผยเห็นว่าป๋าน่ะเป็นเทพนะแล้วก็บอกว่าป๋ารักนางมากป๋าจะขอชิมนางหน่อยได้ไหมแม่นางยูโรป้าก็แบบจะบ้าแล้วแกไอ้โคสตวงฉันไม่ได้รักแกนะจะไปชิมอะไรกับแกได้ยังก็ด่าไปตามฉบับสาวรักตัวสงวนตัวนะครับแต่ถ้าว่าบักซุสก็แบบเหมือนจะดูละครทีวีของบางประเทศเยอะเกินไปไงคือป๋าแกนะครับรู้ว่าถ้าหากลักพาตัวผู้หญิงมาอยู่ในเกาะร้างแล้วก็ปล่อยให้นางไม่ได้กินอะไรเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะมีฉากจ้ำจี้จ้ำไชเกิดขึ้นเอง นั่นแหละครับซุสก็เลยทำตามละครช่องหลากสีเลยก็ทิ้งนางไว้อยู่บนเกาะให้นางไม่รู้จะตายเมื่อไหร่จนกระทั่งสุดท้ายนะครับนางก็คิดว่าแย่แล้วถ้าเกิดฉันตายไปแล้วชาตินี้ฉันจะไม่ได้เกาเลยฉันจะต้องทำยังไงเนี่ยก็เลยยอมตกเป็นของซุสครับ สรุปก็คือไม่ต้องไปเรียนวิชาจากเทพเรียนวิชาจากละครช่องหลากสีของประเทศสารคันก็พอ วิธีต่อมาครับเรียกร้องให้สาวสนใจด้วยความสงสาร เลด้านะครับเธอก็เป็นหนึ่งในสาวสวยผู้หนึ่งที่เป็นถึงขนาดราชินีของเมืองสปาร์ตาเลยนะครับเนื่องจากว่าความสวยของเธอเนี่ยมันช่างจับใจทุกราชันเหลือเกินราชาที่ไหนเห็นก็อยากได้เธอครับไม่เว้นแม้กระทั่งองค์ราชันแห่งทวยเทพบนฟ้าสวรรค์ที่ก็แบบเล็งนางมาอยู่นานมากครับแต่ก็ไม่ได้ลงไปลงมือสักทีจนกระทั่งโดนพระราชาแห่งสปาร์ตานะครับฆ่าไปก่อนแต่ก็นั้นเองป๋าซุสก็ไม่วายครับมีผัวแล้วก็ช่างฆ่าอยากได้จะทำไมป๋าก็เลยคิดว่าเอ๊ะแล้วเราจะทำยังไงให้ได้นางมาแบบเนียนๆล่ะเพราะติดที่ว่านางเป็นพระราชินีใช่ไหมครับอยู่ในวังนี้เนี่ยมันก็จะต้องมีคนคุ้มกันเยอะตลอดคือถึงแม้ว่าป๋าซุสเป็นเทพที่มี skill ในการเข้าไปเป่าคนให้ปลิวได้ทีเดียวแต่ถ้าเข้าไปบวกทงแบบไร้เหตุผลแบบนี้เนี่ยชาวบ้านก็จะต่อว่าเทพแล้วเดี๋ยวก็จะไม่มาไหว้ป๋าซุสกันป๋าซุสนะครับก็รอแล้วรอเล่าแล้วก็คิดแผนการอีกจนกระทั่งวันหนึ่งครับก็เหมือนกับว่าโอกาสจะมาถึง คือเป็นวันที่พระราชินีเลด้านะครับรู้สึกว่าจุกแลของตัวเองเนี่ยมันเหม็นนางก็เลยจะไปอาบน้ำที่สระหน่อยก็เลยบอกให้องครักษ์เนี่ยตามพานางไปสระด้วยแต่พอถึงตรงสระนะครับก็ไม่สามารถจะมามองพระราชินีอาบน้ำได้ไงองครักษ์ต่างๆนะครับก็เลยต้องไปแอบซุ่มอยู่ตามพุ่มไม้บริเวณนั้น นั่นแหละครับก็เลยเป็นเวลาที่แม่นางนะครับอยู่ตัวคนเดียวเดี่ยวๆปาซุสก็เลยรีบพุ่งลงมาเลยครับกะว่าจะใช้แผนเดิมที่ใช้กับนางยูโรป้านั่นแหละก็คือแปลงร่างเป็นของสวยๆมาประดับฉากบิดๆล่อๆกันไปเดี๋ยวก็ได้นางเองโดยรอบนี้นะครับปาซุสได้แปลงร่างเป็นหงส์ขาวใหญ่ๆคอยาวๆครับไปว่ายแบบเฉิดฉายท่ามกลางแหล่งน้ำที่องค์ราชินีกำลังอาบน้ำอยู่นะฮะแต่ทว่ารอบนี้ไม่เหมือนเดิมองค์ราชินีเลด้าเนี่ยกลับไม่ได้ปลื้มอะไรกับหงส์ขนาดนั้นครับเธอก็อาบน้ำต่อไปแล้วก็ปล่อยให้ซุสในร่างหงส์นี่เนี่ยว่ายน้ำอยู่ตรงนั้นเรื่อยๆจนกระทั่งขาซุสนี่เปื่อยเลยครับ จนกระทั่งแม่นางเลด้าเนี่ยอาบน้ำเสร็จซุสก็เห็นว่านี่ไม่ได้การละถ้าหากว่าเขามาไหว้บิดๆอย่างนี้อยู่นางต้องไม่สนใจเขาแน่ก็เลยส่งกระแสจิตไปเรียกนกเหยี่ยวบนฟ้าสวรรค์ครับซึ่งก็เป็นสมุนของซุสเองเนี่ยแหละให้ลงมาแซงทำเป็นจะมาจิกตบซุสในร่างหงส์หน่อยนะครับเพื่อที่จะเรียกความสงสารนางว่างั้น และแล้วนะครับอยู่ๆมันก็มีนกเหยี่ยวพุ่งลงมาจากท้องฟ้าแหกเอาสองกรงเล็บเนี่ยลงมาจิกตัวหงส์เลยครับซึ่งป๋าซุสด้วยความที่มีดีกรีเป็นนักแสดงอยู่แล้วไงก็แสดงดิ้นตบน้ำในลำคลองแตกแหกกันกระจายเลยจนกระทั่งเลดี้เลด้าที่เห็นอยู่ตรงนั้นนะครับก็ต้องหันมาสนใจป๋าซุสในร่างหงส์ครับพยายามไล่เอานกเหยี่ยวตัวนั้นเนี่ยที่ทำร้ายหงส์ออกไปแล้วก็เอาหงส์นะครับมากอดไว้ในอ้อมในขณะที่ยังไม่ได้ใส่เสื้ออะไรเลยนะที่มากอดปุ๊บแบบนี้นะครับหงส์มันก็กำเดาแตกปูกเลยเพราะหัวมันเนี่ยได้ไปจุกอยู่ตรงดอกบัวคู่แล้ว เลด้าก็แบบเฮ้ยเฮ้ยนี่หงส์น้องหงส์เป็นอะไรเจ้ามันโดนอะไรเข้าหรือทำไมเจ้าเลือดออกที่จมูกแบบนี้หงส์ก็ไม่ได้ตอบอะไรครับก็พยายามแบบทำท่าอ่อนแรงแล้วก็เอาคอหงส์นะครับไปนัวเนียพันกับตัวสาวครับทำให้ราชินีเนี่ยรับรู้ความนุ่มของขนหงส์ครับแล้วเธอก็รู้สึกกระเส่าขึ้นมาผิดปกติและฉากในตอนนี้มันก็เป็นเหมือนกับละครบางชาติอีกแล้วครับที่ตอนแรกก็แบบไม่นะเจ้าจะทำอะไรไม่นะเจ้าจะทำอะไรเสร็จแล้วภาพจากกล้องมันก็ค่อยๆแพนไปตรงพุ่มไม้ที่อยู่ด้านข้างนะครับเป็นอันรู้กันว่ามันเกิดอะไรขึ้น และหลังจากนั้นนะครับซุสก็ได้จากไปโดยไม่ได้ใส่ใจใยดีอะไรนางอีกเลยซึ่งหลังจากที่ซุสได้จากไปนะครับองค์ราชินีเรดาก็เหมือนกับยังจะกระเส่าไม่ส่างนะครับแม่ราชินีเนี่ยก็เลยได้เดินกลับไปในวังครับไปหาองค์ราชาสามีผู้ผัวด้วยหน้าตาที่หื่นพิลึกซึ่งสามีเมื่อเห็นก็แบบเกิดอะไรขึ้นเหรอน้องเมียจ๊ะแต่เรด้านะครับก็ไม่พูดเลยครับจับสามีโอโบจมะซะงั้นเลยจนทำให้ในเวลาต่อมานะครับสามีนางก็เกิดท้องไม่ พระราชินีก็เกิดท้องถ้าสามีท้องนี่จังไรกันเลย แล้วก็ได้คลอดลูกออกมาเป็นไข่2ฟองครับแต่ว่าสามีก็แบบอ้าวแล้วเรด้าจ๋าทำไมลูกของเราเป็นไข่ล่ะเรด้าก็ทำตาเลิ่กลั่กนะครับคุณจะบอกไม่ได้ใช่ไหมว่าไปเจอกับหงส์มาแบบนี้ก็เลยบอกไปว่าอ๋อดิฉันเกิดปีนักษัตริย์เป็นปีหงส์นะคะลูกเราก็เลยออกมาเป็นไข่หงส์ซะงั้นก็แถไปซะงั้นฮะทว่าสามีเธอเนี่ยดันเชื่อด้วยก็เลยฟูมฟักไข่เหล่านั้นจนกระทั่งเกิดมาเป็นลูกแฝด4คนนะครับ คือแฝดจากไข่ใบแรกเนี่ยก็เป็นไข่ของป๋าซุสครับส่วนไข่ใบที่2เนี่ยก็เป็นไข่ของพระราชาซึ่งเด็กทั้ง4คนนี้นะในเวลาต่อมามันจะเป็นตัวละครสำคัญในตำนานกรีกต่อไปแต่ไม่เล่าแล้วกันเดี๋ยวคลิปนี้มันจะยาวเกินไปเอาเป็นว่ามาที่วิธีต่อมากันดีกว่าครับปลอมเป็นหญิง ถึงจะไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับว่าทุกวันนี้เนี่ยโลกเราก็มีอะไรแปลกๆขึ้นเยอะครับคือเพื่อนๆเคยมีไหมแบบเห็นผู้ชายบางคนที่แบบดูหวานหยดย้อยราวกับจะเป็นผู้ชายสายดอกไม้เหลือเกินจนทำให้เพื่อนๆสาวหลายคนเนี่ยเขาไว้ใจไปเที่ยวอะไรกันกับเพื่อนผู้หญิงได้แบบเนียนๆเลย จนกระทั่งในภายหลังมาพบว่าอ้าวนี่เอ็งเป็นชายแท้ทั้งดุ้นเหรอเนี่ยและเอ็งมาหลอกทำตัวสาวแตกเพื่อมาใกล้ชิดกับผู้หญิงเนี่ยนะเพราะว่าเรื่องของป๋าซุสนะครับมันเกรียนไปกว่านั้นครับเอาเป็นว่าเราไปดูกันดีกว่าว่าป๋าแกทำยังไง โดยเรื่องราวของป๋าซุสครั้งนี้นะครับแกก็จะไปจีบแม่นางผู้หญิงที่มีชื่อว่าคาลิสโตฮะซึ่งก็เป็นลูกสาวของกษัตริย์อีกแล้วทำไมป๋าซุสนี่ชอบเล่นของสูงทั้งนั้นเลยก็ไม่รู้นะแต่เอาเป็นว่าแม่นางคาลิสโตคนนี้นะครับแกก็เป็นเจ้าหญิงที่เหมือนเดิมผมบลอนด์ผิวชีชีแปะแปะขาวจั๊วหน้าเจี๊ยทุกอย่างถูกใจป๋าซุสเลยนะครับที่ป๋าซุสพอเห็นนางก็แบบโอ้ย ถูกใจจะขาดอย่างเดิมแต่มันก็มีปัญหาที่ทำให้ป๋าซุสไปหานางได้เหมือนเดิมครับซึ่งรอบนี้เนี่ยไม่ใช่พ่อหรือผัวนางดุละแต่เป็นเพราะว่าแม่นางคาลิสโตนะครับเธอได้ดันไปสาบานเป็นสาวกของเทพองค์หนึ่งครับซึ่งเป็นเทพแห่งดวงจันทร์และการล่าสัตว์นั่นก็คือเทพอาร์เทมิสนั่นเองซึ่งคนที่เข้ามาเป็นสาวกของเทพองค์นี้นะครับจะมีกฎอยู่อย่างหนึ่งคือจะต้องรักษาตัวให้เป็นพรหมจรรย์ครับจะไปทำอะไรกับผู้บ่าวไม่ได้มันจะดูน่าเกลียดเดี๋ยวอีเทพแม่เนี่ยจะโมโหแล้วก็มันลงทัณฑ์กัน ซึ่งแม่นางคาลิสโตนะครับเธอก็ได้ทำตามนั้นแหละครับก็บำเพ็ญตบะแล้วก็บอกว่าชาตินี้เนี่ยฉันจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับอะไรก็ที่มันเป็นดุ้นเด็ดขาดเลยฉันจะอุทิศตนให้กับเทพแม่อาร์เทมิสอย่างเดียวนะชายกล้ามโตเหรอเฮ้ยฉันไม่สนใจวัวตัวล่ำฉันไม่เอาหงขาวพราวเสน่ห์อย่าหวังได้แอมซึ่งซุสพอเห็นนั้นก็แบบปวดหัวเลยสิครับมันจะแปลงเป็นอะไรก็ไม่ได้แล้วก็เลยจับจ้องพฤติกรรมนางต่อไปครับว่าจะทำอะไรแล้วก็เหมือนเดิมเขาไปดูใน IG นางดูว่านางเนี่ยมีความสนใจอะไรบ้างที่พอดู IG นางมาสักพักนะครับป๋าซุดอยู่ๆก็อุ้ยเลยอุ้ยว่าจ้องมานานขนาดนี้ป๋าดันลืมใส่แว่นกรองแสงออปตัสแว่นที่ช่วยถนอมสายตาฮะแว่นที่จะทำให้ป๋าทั้งหลายรู้สึกสบายตามากขึ้นเวลาถ่างตาดูรูปสาวอ้อๆบนหน้าจอโทรศัพท์มือถือนานๆนะนอกจากนั้นนะครับมันก็ยังมีดีไซน์สวยหรูป๋าใส่แล้วแบบโฉบเฉี่ยวกระชากใจสาวหลายๆคนนี่แบบออปตัสนี่ไปไกลถึงโอลิมปัสเลยเนี่ยซึ่งเมื่อป๋าแกได้ดู IG ของนางอยู่สักพักหนึ่งนะครับป๋าก็พบว่าแม่นางคาลิสโตนะครับเธอมักจะชอบอัพ IG เป็นการไปร่วมขบวนเสด็จของเทพีอาเทนาอย่างมากแล้วก็สนิทสนมชิดเชื้อกับเทพีอย่างเพื่อนสาวเนี่ยป๋าก็เลยมีไอเดียเลยครับว่าจะปลอมตัวเป็นหญิงเป็นเทพีอาร์เทมิสเนี่ยลงไปหานางเลยเรื่องของเรื่องก็คือป๋าแกนะครับก็ได้รอถึงช่วงวันที่เทพีอาร์เทมิสนะครับจะจัดขบวนเพื่อไปแห่ฝังลูกนิมิตอะไรกัน ที่ก็แน่นอนว่าแม่นางคาลิสโตนะครับจะต้องมาด้วยหลังจากนั้นเนี่ยขบวนก็จะต้องมีไปพักอะไรบางแห่งใช่ไหมทำให้แม่นางคาลิสโตนะครับเดินเล่นไปพักผ่อนอะไรของเธอจนกระทั่งเธอมาหลงอยู่ในป่าคนเดียวครับปาซุสเนี่ยก็เลยได้ย่องเข้าไปในร่างของเทพีอาร์เทมิสครับพร้อมกับไปสะกิดแม่นางคาลิสโตว่านี่นี่นี่เรามาเล่นอะไรกันดีไหมแม่นางคาลิสโตก็แบบเล่นอะไรเหรอเพคะ ก็เล่นเพื่อนกันไงแล้วก็ทำตาหวานใส่นะครับคาลิสโตก็แบบแต่ว่าท่านเทพีค่ะท่านบอกให้ข้ารักษาพรหมจรรย์กับชายหนุ่มไม่ใช่เหรอคะปาซุสในร่างเทพีอาร์เตมิสนะครับก็ตอบเลยว่าอ๋อก็ใช่ไงรักษาพรหมจรรย์กับชายหนุ่มแต่ว่าข้าก็เป็นหญิงสาวนะโอ้ยคิดอะไรมากแล้วจะมาเล่นกันเถอะและหลังจากนั้นนะครับปาซุสก็จับนางกินตับเลยครับ คือแบบจังไรบรมมากอยากได้สาวขนาดยอมลดตัวลงไปเล่นแจ๊ะกันเลยทีเดียว ที่เอาจริงๆนะครับเทพีอาร์เทมิสท่านนับตามลำดับวงญาติเนี่ยชีเธอก็เป็นลูกสาวของปาซุสด้วยนะนี่ป๋าแกถึงกับยอมปลอมตัวเป็นลูกสาวเพื่อจะไปเล่นกับเพื่อนของลูกสาวพระเจ้าแล้วก็ไม่รู้เล่นกันอีท่าไหนด้วยนะในเวลาต่อมานะครับแม่นางคาลิสโตผู้นี้ก็เกิดท้องออกมาแล้วก็คลอดลูกชื่อว่าอาคาสครับเป็นลูกผู้ชายซึ่งก็ได้ถูกพรากจากแม่ไปตั้งแต่เด็กเลยเนื่องจากว่าไอ้เรื่องราวที่ป๋าซุสแกลงมากินตับในครั้งนี้นะครับมันดันไปถึงหูของเมียหลวงฮะที่มีชื่อว่าเฮราซึ่งนางเป็นเทพีแห่งฟ้าสวรรค์ที่ขึ้นชื่อเรื่องการไล่จิกตบเมียน้อยแบบไม่เกรงใจผู้ผัวแล้วนะครับแต่ประเด็นคือทุกครั้งที่นางลงมาไล่จิกตบเมียน้อยนะครับผัวนางจะไม่โดนอะไรเลยครับและครั้งนี้ก็เช่นเคยครับเฮราก็ได้ลงมาสาปส่งนางคาลิสโตเลยบอกเฮ้ยไอ้ใจทรามเหมือนสัตว์ป่าเองเอาผัวข้าไปเล่นกันเลยคาลิสโตก็แบบเปล่าเปล่าเปล่าข้าเอาผัวท่านไปตอนไหนข้าไม่รู้เรื่องอะไรเลยก็ไอ้ที่เองเล่นกับหญิงคนนั้นเนี่ยจริงๆแล้วมันคือผัวข้าเมื่อพูดได้ดังนี้นะครับคาลิสโตก็แบบโอ้อกจะแตกตายอุตส่าห์รักษาพรหมจรรย์มาตั้งนานแต่ยังไม่ทันจะต้องพูดอะไรมากเลยครับเมียหลวงเฮร่านะครับก็เลยได้ร่ายมนต์แล้วก็สาปส่งให้คาลิสโตเนี่ยกลายเป็นสัตว์ป่าดุร้ายทันทีคือหน้าของเธอในตอนนั้นจากที่เป็นผิวขาวเนียนๆงามๆนะครับก็มีขนสีดำงอกออกมาหมดมือของเธอเนี่ยอยู่ๆก็ได้แบบมีความกระด้างด่างดำขึ้นครับกลายเป็นอุ้งมือและเล็บของเธอจากที่ขาวอมชมพูเนี่ยก็ได้งอกกลายเป็นกรงเล็บดำและทันใดนั้นเองที่แม่คาลิสโตเห็นร่างตัวเองกลายอย่างนี้และเธอกำลังจะกรีดร้องนะครับเสียงเธอเนี่ยก็ได้ออกมากลายเป็นโฮกแบบหมีควายไปเรียบร้อยแล้วคือเธอได้กลายเป็นหมีนะครับโดยที่ไอ้ป๋าซุสที่มาแจ๊ะนางไปเนี่ยก็ไม่ได้สนใจเลยเลยครับแล้วเฮ้ยไปหาสาวอื่นต่อฮะทำให้แม่นางคาลิสโตที่ได้กลายเป็นหมีนะครับต้องเร่ร่อนอยู่ตัวเดียวบนโลกครับหลบเข้าในป่าเล็กป่าใหญ่เนื่องจากว่ามันจะมีนายพรานต่างๆนะครับมาล่าหมีอยู่แล้วนางเนี่ยก็ต้องทิ้งลูกเอาไว้ที่เป็นคนนะครับไว้ให้คนอื่นเลี้ยงซึ่งในเวลาต่อมาอาคัสลูกชายของนางเนี่ยก็ได้เติบโตมาเป็นผู้หนุ่มกล้ามตึงเปี้ยฮะแล้วก็มีอาชีพเป็นนักล่าสัตว์ด้วยซึ่งเพื่อนๆก็น่าจะพอเดาพล็อตออกแล้วว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในเวลาต่อมา คือในเวลาต่อมานะครับแม่นางคาลิสโตในร่างหมีเนี่ยก็ได้เดินวนอยู่ในป่าหลายปีเลยครับจิตใจเธอก็คิดถึงลูกลูกแม่ลูกแม่อยู่ไหนจนกระทั่งเธอก็ได้มาพบกับลูกชายเธอจริงๆครับที่แวบแรกพอเห็นอาคัสเติบโตเป็นหนุ่มเนี่ยแม่ก็ดีใจมากครับโอ้ยทำลูกจะโตอะไรได้เนียนขนาดนี้ ก็เลยกะว่าจะพุ่งเข้าไปกระโดดกอดครับโดยที่ลืมไปว่าร่างของตัวเองตอนนี้เนี่ยมันเป็นหมีควายอยู่ที่พอแม่จะร้องเรียกคำว่าลูกออกมาเสียงที่ออกมาจากปากแม่ก็กลายเป็นโฮกนะฮะไออาคัสเองที่เป็นนายพรานเห็นหมีวิ่งอ้าแขนร้องโฮเข้ามาก็ตกใจสิครับง้างศรธนูซุบเข้าแม่ตัวเองตายทันควันเลยที่เมื่อล้มตายเสร็จนะครับซุสก็แบบตะโกนลงมาจากฟ้าสวรรค์เลยว่าเฮ้ยอาคัสเองทำอะไรนะมันแม่เองนะ อาคัสก็เลยตกใจเยี่ยงมากครับเศร้าไม่รู้จะทำอะไรก็เลยเอาธนูปักอกตัวเองตายตามๆแม่กันไปทำให้ซุสนะครับโศกเศร้ามากว่านี่เราทำอะไรลงไปเนี่ยเราได้ทำให้แม่กับลูกเขาเสียชีวิตเหรอคือไอ้ป๋าถ้าเองจะสงสารและช่วยเขาเนี่ยเองควรจะไปสงสารตั้งแต่ตอนที่เมียเองไปทำร้ายเขาแล้วนะนี่ปล่อยให้เมียน้อยกลายเป็นหมีแล้วเอาลูกมาทำร้ายอะไรกันเนี่ยถึงจะมาสงสาร และก็เช่นเคยครับ เมื่อมีคนตายในตำนานกรีกโดยฝีมือของเทพเจ้าเนี่ยมันก็จะมีธรรมเนียมอยู่ 2 อย่างครับ คือไม่เปลี่ยนให้เป็นต้นไม้ดอกหญ้า ก็จะเอาซากของคนตายนะครับไปหยอดบนท้องฟ้าประดับให้เหมือนเป็น trophy ของเทพนะครับ แม่นางคาลิสโตกับลูกนะครับก็เลยได้ถูกป่าซุสเนี่ยเก็บร่างไปถูกเสกให้กลายเป็นดวงดาวหมีใหญ่หมีเล็กอยู่บนท้องฟ้านั่นเอง แต่ทว่าเรื่องราวนี้เนี่ยมันก็ยังไม่จบแค่นี้ครับ ด้วยความที่ว่าอีนางเฮล่าเมียหลวงของซุสเนี่ยมันก็ไม่ยอมสิแบบตายแล้วยังจะได้มาขึ้นเป็นดาวประดับบนท้องฟ้าแบบนี้ไม่ยอมไม่ยอม จะต้องทำให้อีกสองคนนี้มันไม่มีความสุขให้ได้เลยเฮล่านะครับก็เลยได้จัดแจงส่งสติ๊กเกอร์ลาย FN Diary ลงไปติดต่อเทพโพไซดอนที่เป็นเทพแห่งท้องทะเลและอ่างเลยว่าท่านเทพขากรุณาอย่าให้อีดาวหมีน้อยหมีใหญ่ไม่ได้พำนักอยู่ในท้องน้ำนะคะ ให้มันวิ่งไล่กอดกันอยู่บนท้องฟ้านั่นแหละให้มันเหนื่อยไม่ต้องได้พักกันเลย ซึ่งมันก็เลยเป็นคำอธิบายว่าทำไมนะครับเวลาเราเห็นดาวหมีใหญ่หมีเล็กเนี่ยมันถึงไม่เคยหายไปจากฟากฟ้าลงไปยังท้องทะเลเลยครับ นอกจากเสียว่าเพื่อนๆจะเป็นคนที่ใช้ชีวิตอาศัยอยู่ทางซีกโลกทางด้านใต้นะ เพราะเอาจริงๆไอ้ดวงดาวหมีเล็กหมีใหญ่นี่เนี่ยมันอยู่เหนือด้านบนโลกไง มันก็เลยทำให้คนที่อยู่เฉพาะด้านเหนือของโลกนะครับไม่เคยเห็นว่าดวงดาวพวกนี้เนี่ยมันได้ตกลับขอบฟ้าไปเลย แต่ว่ามันก็เป็นวิธีการอธิบายเรื่องดวงดาวที่ชาวกรีกเขาก็อุตส่าห์แถกันจนขึ้นมาเป็นตำนานเนอะที่ถ้าหากใครอยากฟังเรื่องตำนานอื่นๆอีกนะครับแอดก็มี playlist ตำนานเทพนิยายให้ได้ฟังกันยาวๆเลยนะหรือถ้าหากสนใจองค์เทพองค์ไหนอยากให้แอดเอามาเล่าแล้วก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ที่ด้านล่างได้นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย